วันนี้เรามา EP 2แล้วนะครับ เราจะมาทำไก่กันนะครับ
เรื่องถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายแล้วกดดัน
มันก็ดันเนี่ยมันแป๊บเดียวไวๆแล้วเนี่ย
ทำช้า ไม่ไหว
เอา
โอ้ยไอ้ช้าว่ะ
มีคนหิวข้าวอะครับ ทุกคน ไอ้นี่ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมึงก็ไปสะบัดดิ
ไอ้สัตว์ให้กูวิ่งไปวิ่งมาห้องพังเลยนะ
<laughs> ไม่มึงไม่เอาจานอีกอันหนึ่งอะ อีกจานอีกอันหนึ่งไม่ได้เงี้ย เนี่ยครับโหเสร็จแล้วเนี่ยดู สวยงามเว้ยมันสวยอยู่นะเว้ย ดูดิบีบได้เลยแหละ สุขอนามัยชี้หาย เพื่อน ดูดิ
แล้ว รู้เลยแล้วเว้ย บอกอยู่มันชอบนอน
เห็นไหมมันก็สวยโอ้โหไม่สวยตรงไหนวะเพื่อน ข้างในสุกปะเนี่ย
มันต้องแบบต้มมันยังไม่ต้มอย่างเงี้ย
เนี่ยมือไอ้เนี่ยทรงเนี้ยกูว่านะ3 รอบไอ้เหี้ย
มึงไงเนี่ยแป้งหนา
มึงจะสะบัดไม่ดี
ไอ้สัตว์ อันนี้ส้นตีนเนี่ย อยากมาเล่นกู มึงดูดิเหี้ยเนี่ย เก็บไหมเนี่ยเหี้ย
เกล็ดอยู่เกล็ดภูเขาไง ไม่เคยกินไอ้นี่เหรอวะมึงไม่เคยกิน KFC เหรอถึงแป้งเขาก็หนาไอ้เหี้ย
อย่าปลานิลนี้เก็บสวยกว่าอีกไอ้เหี้ย
เคียนั่นมันปลาไอ้ตัด ปลาที่ไหนเกล็ดไม่สวยวะ เสร็จแล้วครับเราทำการเขย่าเอารสอะไรอะผสมกันหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวใส่นู่นเลยใส่นู่น
ไอ้นี่แม่งหิวจัด ใครทำเพื่อนกูหิววะ เทผงมา ต้องเยอะไปนะเยอะเลยใช่ปะ
สองน่องเนี่ยพอแล้ว พอแล้ว
ชีสอะ ไม่ต้องใส่เหรอ
พอแล้วแค่นี้
ยังไม่ได้ใส่เลย
หิวไอ้เหี้ย
มันไม่ลงอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งไอ้สัตว์พอแล้ว ไอ้เหี้ยแต่ละอย่าง
ดูสภาพครับ ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เรา ชิ้นหนึ่งพี่จะรีวิว นะครับแบบ ไม่ถ่ายกล้องหน้า
ไอ้ก็มาถ่ายไป
ไม่มีครับ ดูความยังไงโอ้โหเป็นดูความเกล็ด มันไม่เบื่อมันไม่โฟกัสอะเพื่อน มันโฟกัสแต่หน้ากลัว <laughs> สลับ อร่อยนะเพื่อนไม่อยากจะโม้แต่ว่า ไก่นี่สุกแล้วเหรอ ถ้ามันฉ่ำน้ำเลยไง
น้ำมันไง
ใช่เหรอ
มันยังไม่สนิทไง
ดูความฉ่ำครับ เปิดร้านขายเพื่อนบอกให้ เราจะรวยไปด้วยกัน นะครับจบแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะเริ่มใส่ไก่นะ แล้วเราจะเขย่าอันนี้เราจะใช้ผงมัน วิงแซบกัน เสียบอี ใส่เลย
พอแล้วพอแล้วยังน่องเดียวเอง
มันจะได้ แซ่บไงเพื่อน ฝาปิด เขย่า เสร็จแล้วครับ เนี่ยโหดูหน้าตา แค่นี้แหละ
ไม่ถ่ายตอนกินนะรีวิวอะ
มา ครับดูหน้าตาครับ จะลองชิมก่อนนะครับโหยังร้อนเลยไอ้เหี้ย เพื่อนมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ แป้งไม่สุก
จริงเหรอ หนาเลย
อร่อยนะอร่อยอยู่ โอ้ยจ่ายมันเหมือนทอดมาไปเนี่ยเนื้อมัน ไม่ฉ่ำเหมือนแรกๆเลยไอ้มันแบบแห้งๆไงไม่รู้อะ
คำที่สองไหมครับ
เต็ม10ให้6อ่ะ บอกให้ลอง
โอเคครับ